ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอ้โฮ ถังซานท้าตบหมดเลยอะตอนนี้ <chuckles> โอ้โฮ
<chuckles> ก็คือเหมือนเขาได้รับการต้อนรับด้วยคำพูดที่มันไม่โอเคอะไปเหยียดแม่เขาใช้คำพูดแบบอะไรแบบเศษแบบ
ไปเหยียดแม่เขาอะอืมเขาโกรธ
ใช้คำที่มันไม่เหมาะสมอะ
ใช่ ตอนแรกอะว่าพ่อเขาอะ
ดูถูก
เขายังยอมรับได้ว่าขอโทษแทนพ่อ แต่มาดูถูกแม่
อืม
ไม่ได้
ใช่ใช้คำพูดที่มันไม่โอเคแล้วแม่เขาเป็นถึงระดับแบบ
ใช่
ผู้ที่แบบว่าสูงสุดอะเออของแบบย่าเงินคาม
จักรพรรดิอะ เออ อืม
เขาก็เลยบอกว่างั้นน่ะ ขอดวลเลยขอดวลกับผู้อาวุโสเลยได้ไหมเพราะว่าเขาอยากจะแบบพิสูจน์เพื่อที่จะเข้าสำนักแล้วก็ให้แบบว่า
เออ เออ
เหมือนกับถอนคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออด้วยความแบบศักดิ์ศรีอะเออแต่ว่าผู้อาวุโสก็เหมือนกับว่าประมาณว่าโอ้ก็เจ้าแค่เด็กคนหนึ่ง
เออใช่ๆเออ เออสู้กับไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันเออ
เออ สู้กับเด็กเหมือนกันดีกว่าซึ่งคนนั้นน่ะเหมือนกับก็เก่งแต่ว่าไม่ได้เก่งเท่าพี่คนนั้นนะคนที่ไปรับถังซานนะ
ใช่ แต่พอ
เออพี่คนนั้นเออพี่คนนั้นบอกว่าถึงข้าจะเก่งที่สุดแต่คนเนี้ยก็คือเก่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆกันเฉยๆอืมพอ ๆ กับฉัน ระดับ 64 เลยนะ ถังซาน 59 อยู่ แต่ถูกถังซานตบ โอ้ ใช้ทวนเนาะ
อืมๆ
โคตรโหด ทวนแย่งเงินคาม
เออเขา
กระบวนท่าที่ 9
เออเราเพิ่งเห็นเขาใช้อะมันได้
โหดจัดเลย ทำไมถึง 9 แล้ววะ
มันใช่อันที่ มันมากับกระดูกไหมไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมทำไมมันมี
ไม่แน่ใจ
ตัวแบบเกล็ดโค้งของมันอะคล้ายๆตัวที่ได้มา
อืม แล้วมัน นี่มากับวงแหวนล่าสุดที่เขาได้ 10,000 อีกอันหนึ่งเหรอ?
เหรอ
อืม เขามี 10,000 2 วงนะตอนเนี้ย
อืม
อืม
ไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งเห็นเขาใช้
วงแหวนที่ 5
ก็โอ้แตกเนาะคนนั้นแตกเลยแพ้แบบแบบราบคาบแบบว่ายอมแพ้เลยอะ
ใช่ โหดจัด อืม
แล้วก็น้องก็บอกว่าถ้าแพ้เราก็อยากจะดวลกับ ผู้อาวุโส
เออ แต่ผู้อาวุโส 7 นั่นแหละ
อา
เออ
คนเนี้ยปาก
ปากแจ๋ว
แจ๋วจริงคนนี้น่ะปากแจ๋วมากเออแต่ว่ามันจะมีตาที่คนที่เหมือนกับอายุเยอะๆอะคนนั้นน่ะเหมือนกับ
<chuckles> เออ
เขาก็ปรามอยู่นะเธอเห็นตอนที่แกปรามไหมว่าเฮ้ยระวังคำพูดหน่อย
อืมใช่ๆ ใช่ๆปาล์มตลอด
ปรามอยู่ใช่แต่เขาก็บอกแล้วเขาก็บอกถังซานอยู่ว่าเจ้าอะยังเป็นเด็กอยู่อย่าไปหาแบบเหมือนกับไปซี้ซั้วแบบท้าคนอื่น
อืม อืมๆ ใช่ๆคนนั้นน่าจะเป็นกลางๆอยู่
อืม
อืม
คือเหมือนแกก็ทรงแบบสอนถังซานด้วยว่าเพราะแกยังไม่รู้ว่าถังซานเก่งไหมไงแกคิดว่าอย่าไปหาพูดมั่วซั่วเผื่อแบบโดนคนตี
ใช่ อืม อา
คนทำให้ตุยมานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละใช่แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาก็มาตกลงกันเนาะว่าจะมาสนามประลองกันที่ตรงโซ่เนาะ
เออๆ ใช่ เออ
แล้วเขาก็มีการพูดประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเขาชนะคนเนี้ยพี่ไอ้ผู้อาวุโส7เนี่ย
อืม
คือเขาจะมีข้อขอร้องประมาณ3 ข้อ
ใช่ให้รับเข้าสำนักเอ๊ยไม่ใช่
เออให้แบบแล้วแต่ว่าจะรับข้อเสนอนี้ไหมเขาบอกว่าแล้วแต่ใช่ไหม
อ๋อหมายถึงลุงคนนั้นเหรอ
อาลุงที่คนที่เป็นเหมือนกับเป็นกลางอะ
อ๋อ ขอถังซานเปล่า
เออเขาบอกว่าเหมือนจะมีข้อ
ใช่ถ้าถังซานชนะ
ขอเสนอ
แล้วเข้าสำนักเราอะเขาจะ ข้อยื่นข้อเสนอให้ถังซาน3ข้อแล้วแต่ถังซานจะรับไหม
ใช่ฉันก็พูดอย่างงั้น <chuckles>
ใช่แต่เธอไปพูดเหมือนกับพูดบอกคน อะไรนะอันดับ7อะ
ไม่ไม่ได้หมายถึงอันดับ 7หมายถึงถังซานนั่นแหละถ้าถังซานชนะน่ะคือเขาจะยื่นข้อเสนอให้แล้วแต่ว่าจะรับไหม
เออ อา อือๆอา
เออซึ่งอันเนี้ยคือถังซานน่ะคิดในใจว่าผู้อาวุโสคนเนี้ยเขามีความที่เหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับเป็นคนที่น่าจะหวังดีต่อตระกูลที่ถังซานคิดในใจเมื่อกี้ว่าก็คือสิ่งที่เขาเสนอน่าจะโอเคอยู่
อา อืม อา
แล้วตอนจังหวะที่ถังซานคิดในใจอะเขาก็แพนกล้องไปที่คนนั้นคนนั้นหันไปหา
อา
คุณลุงอะหาลุงลุงก็พยักหน้ากันเออเขาก็น่าจะเป็นคนดี
อา อา
แต่ไอ้ลุงที่จะประลองกันเนี่ยคนนี้น่าจะไม่ใช่คนที่โอเคเท่าไร
อา เออโคตรมั่วคนเนี้ย
มั่วมากเออก็แบบว่ามีการบอกว่าแค่นี้เองเหรอแค่บอกว่าไม่ให้ใช้ค้อนเองเหรอคืออยากกะจะขังน้องไว้เลยอะกะจะขัง
เออ เออ ใช่กะไม่ให้ได้เกิดอะ
อืมกะไม่ให้เกิดเลยอะแต่ข้างล่างน่ากลัวมากเลยนะเป็นเหมือนที่ดูดอะไรถ้าตกลงไปก็คือตายอะ
ใช่ เออ
อืมเดี๋ยวเรารอลุ้น
ครับผม
EP หน้าต่อนะคะ
ครับ